เอาละครับผมตอนนี้ก็ถึงช่วงขยี้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องซอม100สิ่งที่อยากทำก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้สามารถรับชมได้ทาง Netflix Bilibili หรือที่ไหนก็ได้ผมรับชมแค่2อย่างนี้เท่านั้นและเหมือนเดิมคลิปนี้เราอยู่กับคุณ
กะทิสดครับผม
ประมาณนี้นะฮะเราอยู่กับคุณแบ็กกี้เช่นเคย
กะทิสดดี
เรา <laughs> อยู่กับคุณวิสุทธ์เช่นเคยมาหรือไม่รอช้าเข้าที่หัวข้อแรกกันเลยครับตอนแรกคือสงสัยว่าโลกซอมบี้เนี่ยมันจะดีกว่าโลกปัจจุบันยังไงตอนแรกเราไม่รู้ไงผมยังไม่เข้าใจว่าพระเอกมันเป็นซอมบี้แล้วหรือเปล่าด้วยซ้ำด้วยนะ
แต่ดูจากสีหน้าพระเอกก็คือเหมือนคนหมดอะไรตายอยากเหมือนกันอ่ะ
จะตายแล้วอ่ะ
เหมือนเออ แล้วก็เล่าย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ว่าเป็นเด็กใหม่มาโอ้ยมีไฟเหลือเกินอยากจะโชว์ความสามารถอ่ะ
จบมาจากมหาลัยดังกันด้วยมีหนำ
เอาไงล่ะ
เป็นดีกรีนักกีฬาลักบี้
เออ
พร้อมจะปี้พี่สาว
ก็นั่นแหละคุณ
<laughs>
กระชุ่มกระชวยอยากโชว์อ่ะอยากโชว์ว่าเก่งอ่ะ
พอเสร็จงานเสร็จไปปาร์ตี้ต่อโอ้โหมันต้องเป็นอย่างนี้ดิว่าบริษัทในฝันน่ะงานดี
ไปไงคน
สาวสวย
เลี้ยงต้อนรับ
แต่จู่ๆลุกขึ้นบัตรประจำตัวพนักงานหล่นปรักกันแบบ
มันเหมือนอารมณ์ช็อต feel อ่ะพอทุกคนลุกขึ้นมาปั๊บชิบหายแล้วกูไม่ได้กลับบ้าน
กว่าจะได้กลับบ้านคือ2วันแต่พอผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยเป็นเดือนเป็นปีพระเอกจำไม่ได้แล้วว่าพระเอกอาบน้ำล่าสุดตอนไหนด้วยซ้ำรุ่นพี่เขาคุยกันคุณบทสนทนาโคตร dark กูฉี่เป็นเลือดบ้างแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ยไม่นานชิวๆอีกไม่นานก็คงจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารตามมาแหละ
มันเป็นเหมือนกันเรื่องความย้อนแย้งอ่ะคือเขากำลังกินเครื่องดื่มชูกำลัง
<laughs> กินพวกM100อะ
มีอะไรที่แปะ
แผลลดไข้ก็ไม่ได้หยุดงาน
แต่พระเอกบอกว่าที่นี่เขาดูแลสุขภาพกันดีบริษัทนี้เป็นมิตรก็คือมีวันหยุดให้แต่ประเด็นคือไม่มีคนหยุด
บางคนทำงานทำโอมา200ชั่วโมงแล้วหรือ200วันเนี่ยผมจำไม่ได้นะ
เกิดการแข่งขันกันก็เลยไม่กล้าหยุดถ้ามีคนนึงหยุดก็คือเป็นพวกที่แบบแตกแยกอ่ะ
คุณเห็นถังขยะไหมมันจะมีชื่อรายชื่อคนอยู่ในถังขยะ
ใช่เกลื่อนเลยคุณ
คือรายชื่อลาออกลาป่วยหรือตาย <laughs> หัวหน้าเดินมาบอกแบบชิวๆเอางานไปทำในส่วนของเขาด้วยละกันนะ
<laughs> ผมออกจากงานตั้งแต่2-3 วันแรกแล้วมั้ง
<laughs>
ผมใจไม่สู้พอเปล่าเนี่ย
คุณก็ปู่นะเอาจริงนะ
คุณเห็นฉากที่มันตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่า
ตอนที่แบบหลังจากพักไป2วันแล้วอ่ะ
ตอนจังหวะที่ตบหน้าแล้วมันก็ตัดภาพไปตอนที่ล้างหน้ามัน create ดี
นำซ้ำพระเอกต้องได้มาแก้งานไองานที่แก้ไป5รอบแล้วนะครับหัวหน้าแต่ว่ามีเด็กเส้นเข้ามาเอ้ยยัดบทให้มีน้องผู้หญิงคนนี้เข้าไปหน่อยสิฮะ
เราเป็นคนรับงานเราก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละคุณต่อให้คนแก้มา5 งานแล้วอ่ะในมุมมองนั้นนะ
บริษัทนี้มันจ่ายเงินเดือนไหมทำไมพระเอกได้แดกมาม่าวะ
รุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนพระเอกประมาณ5 ปีอ่ะได้เงินเดือนเฉลี่ยประมาณ 250,000 เยนคือกดทั้งเงินทั้งชีวิตอ่ะคุณ
<laughs>
ทำงานมา5 ปีได้เงินเดือน210,000 เยนก็ยังโดนกดชีวิตอยู่อะคุณทั้งที่5 ปีแล้ว
เรียกว่าชีวิตแบบเนี้ยตายยังไงดีกว่าถูกไหมตอนที่พระเอกเดินไปที่กั้นรถไฟฟ้า
เหตุผลที่พระเอกจะสู่ขิตนะคุณก็คือเขาเรียกว่าใช้สีในการเล่าเรื่องด้วยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่ว่าพระเอกจะทำงานหนักเป็นปีใช่ไหมสียังไม่เปลี่ยนถ้าคุณสังเกตสีจะมาเริ่มเปลี่ยนตอนที่พระเอกรู้ความจริงคุณ
ต้องบอกก่อนว่าเธอคนนี้คือรักแรกพบของพระเอกอันนี้คือความคิดเห็นนะคุณคิดว่าเจ๊แกมีใจให้พระเอกปะ
ใจเหรอคุณ
<laughs>
ก็แค่หว่านเสน่ห์ไปเฉย
จะตายแค่ไหนแต่ได้เจอเธอคนนี้เธอคนนี้เอาใจใส่ดูแลพระเอกดีด้วยนะเอาข้าวเช้ามาให้ด้วยนะเนี่ยอย่าลืมกินสำคัญที่สุดนะ
ๆอืม อืมเจ๊แม่งเป็นชู้กับประธาน
พระเอกรู้ก่อนหน้านั้นไหม
เหมือนไม่รู้นะจากนั้นพระเอกก็เริ่มอดอะไรตายอยากสีก็เริ่มแบบว่าเป็นสีเทาดำมืดลงเรื่อย
ในที่ทำงานยังว่าโหดแล้วอันนี้มาใส่ต่อที่ห้องเจ๊แกต่ออีกเขาฟิตอยู่นะป๋าคนนี้คุณว่าไหม
ๆสุดจัด
เป็นคนที่พาพระเอกเข้ามาในประตูคนแรกก็คือตาลุงคนนี้
ใช่ประธานบริษัท
และเขาก็คือคนที่ขย่ำขยี้คนที่พระเอกแอบชอบอีกสงสารพระเอกว่ะพระเอกแม่งตกหลุมรักกระริบปั๊บโอ้โหแต่ผมคิดว่าเจ๊แกก็มีใจให้พระเอกด้วยนะ
ใช่ไหมในมุมมองคุณ
ทำไมถึงมาเป็นห่วงพระเอกขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้ฉายว่าเจ๊แกเป็นห่วงคนอื่นด้วยนะคือจริงๆผมคิดว่าเจ๊แกคงไม่ได้เต็มใจให้เขาเอาหรอก
โอ้โห ก่อนหน้าจะมามีพระเอกกี่รอบแล้วก็ไม่รู้คุณ
อันนี้คือความคิดเห็นโลกสวยของผมนะตื่นขึ้นมาก็ต้องไปทำงานอ่ะคุณเหมือนพระเอกจะลืมจ่ายค่าจอดจักรยานถูกไหม
เหมือนค่าซ่อมบำรุงมั้งประมาณนั้นนะคุณถ้าเป็นของที่ไทยอย่างเช่นสมมติคุณไปอยู่คอนโดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าซ่อมบำรุงรายปีอะไรเงี้ยก็ค่าที่จอดรถนั่นแหละรวมๆกันมา
แต่พอจะไปจ่ายแล้วเจอ เหมือนลุงคนนึงมาไซคอเจ้าของหอป่ะดูดเกินไปดูดไส้ดูดพุงเข้าไปในคอเลยอ่ะ
โอ้โอ้ยอะไรจะเกินกินขนาดนั้นล่ะคุณ
<laughs> กินจริงกลืนจริงด้วย <laughs> ต้องบอกว่าณวินาทีนั้นพระเอกดีใจมากที่โลกแม่งเป็นโลกซอมบี้
มาเป็นสีสดใสเนี่ยตอนที่พระเอกรู้ตัวแล้วว่าไม่ต้องไปทำงานแต่ว่าเหมือนพระเอกมีพลังวิเศษด้วยนะคุณ
<laughs> มันไม่เชิงพลังพิเศษไม่อาจจะเป็นพลังนักกีฬาว้าว
แล้วมันตะโกนดีใจขั้นสุดอะภาพมันก็ซูมออกมานอกโลกเป็นจักรวาลแล้วก็ย้อนเข้าไปในเส้นประสาทแบบว่าเป็นเหมือนเส้น แล้วก็โผล่ไปที่สายตาพระเอกขั้นต่ำผมว่าเน้นว่าขั้นต่ำนะที่ผมดูคือชั้นสี่
อย่างน้อยขาต้องหักนะ
ใช่
แต่มึงวิ่งต่ออ่ะโคตรชิวโคตรฉิวอ่ะ
อาจจะวิวัฒนาการเหมือนสิ่งมีชีวิตใกล้จะตายอ่ะแล้วต้องการที่จะมีชีวิตรอดอ่ะ
และเซลล์พัฒนาอะไรเงี้ยป่ะ
ออกมโนนะอันนี้ผมมโนนะ
ผมมีเรื่องให้มโนอีกอย่างหนึ่ง
อะไรคน
ซอมบี้มาจากไหนฮะนี่ซอมบี้มาจากไหน
นี่แหละน่าสงสัย
ต้องบอกก่อนว่าเจ๊กับตะลุงอยู่ในห้องกันสองคน
อืม
แล้วใครเอามาติด
หรือว่าคนลงไปเปิดประตูรับแขกก็เลยโดนกัดเข้ามาแล้วมากัดอีเจต่อ
แต่ตะลุงตอนเข้าไปอ่ะถอดรองเท้านะ
ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าเหมือนคนที่มีสติอยู่ยังไม่ได้เป็นซอมบี้
หรือว่าจริงๆแล้วทุกคนเป็นจะกลายเป็นซอมบี้อยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ยกเว้นพระเอกคนเดียวหรือเปล่า
เพราะพระเอกได้พลังอย่างที่ผมว่า
<laughs> พลังยาชูกำลัง
เออก็เลยชนะเชื้อซอมบี้ก็เลยได้พลังซอมบี้มา
หลังจากนั้นพระเอกเขาก็มีเป้าหมายนะเป้าหมายแรกใน100คืออะไรฮะคุณแบงกี้
บอกรักคนที่ชอบครับคุณ
นั่นก็คือเจกะหรี่ปั๊บนั่นเอง
เจ๊แกชื่อโอโทริซาโอริครับ
เดี๋ยวแกก็ซีไปแล้ว <laughs> จำชื่อทำไม
เป็นซอมบี้ไปแล้วแต่ก็ยังบอกรักอะคุณ
คือมันถือโน้ตบุ๊กไปด้วยถูกไหมทำไมไม่ใช้โทรศัพท์วะ
เออก็จริงอย่างที่คุณว่า
จะไปร้านอาหารก็โทรศัพท์เดินตามแมปไป
ถ้าคุณสังเกตอะตั้งแต่มันออกจากห้องใช่ไหมล่ะกระเป๋าที่อยู่ข้างหลังมันนะกระเป๋าโน้ตบุ๊กนั่นนะ
ทำไมมึงไม่วางกระเป๋าวะ <laughs>
<laughs>
ถ้ามึงวางอาจจะวิ่งเร็วกว่านี้ก็ได้อะแล้วมันจะมีตอนหนึ่งที่แขนข้างขวาที่ยังไม่มีเส้นเลือดขึ้นไปจับแขนข้างซ้ายที่มีเส้นเลือดขึ้นแล้วตอนนั้นเจ๊แกยังมีสติอยู่หรือเปล่าคุณว่า
คิดว่าอาจจะมีนิดหน่อยนะคุณ
อย่างน้อยก็รู้ว่าคนนั้นคือพระเอกอะก็เลยเขินก็เลยอายก็เลยจับแขนตัวเองหรือเปล่า
คุณนี่สายมโนจริง
ไม่ก็คือผมอยากให้อย่างน้อยอะไอ้เหี้ยมึงก็มีใจพระเอกกูหน่อยดิ
แต่เดี๋ยวก็ลืมแล้วล่ะคุณเพราะว่าเจ๊แกไปแล้วอาจจะเจออีกก็ได้นะเพราะพระเอกไม่ได้จัดการ
แล้วคุณคิดว่าเจ๊แกเต็มใจไหมที่ให้ตาลุงจัดสวับปั๊บปั๊บ
คุณ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่ครั้งแรกคนไม่เต็มใจมันจะไปอยู่ตรงจุดนั้นได้ยังไง
ตาลุงหน้าแกหน้าตาก็ไม่ได้เป็นตาเอาดิ
แต่แกเป็นประธานบริษัทนะคุณผมพูดเรื่องคำนี้พอปันกัน
ครั้งแรกว่าไม่สมยอมก็ได้แต่ครั้งถัดมาเนี่ยมันจะเกินไปละ
ใช่
แล้วอยู่ในชุดนอนด้วยตาลุงก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยก็น่าจะสลาบาเฮกันแน่ๆ
จะเหลือเลยผมชอบคำคำนี้มากเลยที่พระเอกมันพูดถึงชีวิตของพวกเราจะเหลืออีก1วันหรือ60ปีแต่เวลาที่สามารถทำสิ่งที่อยากทำได้นั้นมันเหลือไม่มากแล้วโอ้โหผมฟังแล้วผมแบบมึงทำได้แล้วสิ่งที่มึงคิดว่ามึงอยากจะทำหรือว่ามึงลังเลอยู่มึงทำเลย
พอผมได้ยินที่คุณพูดตะกี้แล้วผมรู้สึกว่าคนเราก็มีโซ่ตรวนของตัวเองเป็นโซ่ตรวนแห่งจินตนาการกฎเกณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาหรือใครสร้างขึ้นมารัดเราไว้อันนี้ผมก็ไม่รู้
ผมพอเข้าใจได้นะอืม
ถ้าเป็นคุณเนี่ย100 list รายการก่อนที่คุณจะเป็นซอมบี้คุณอยากทำอะไรครับคุณ
ผมเป็นพระเอกผมขอเที่ยวรอบโลกไป
เที่ยวแดนซอมบี้นะ
อ้าวแล้วคุณบอกว่าคุณอยากทำอะไรก่อนตาย
จะบอกว่าไปอยากไปดูนักร้องก็ไม่ได้เพราะว่าเผื่อนักร้องกูเป็นซอมบี้อีก
ก็ไปเจอก่อนไงคุณ
มันก็แจกผมดิคุณ
พระเอกก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่รักอ่ะเป็นซอมบี้หรือยังนั่นคือสิ่งที่คุณจะทำไงคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสน
ผมรู้ละผมอยากเหยียบ Lamborghini มิดไมล์ว่ะ
ลองดูตายก็ไม่เสียดายชีวิต
ไม่ตาเสียดาย
คุณก็เอาพวกฤทธิ์อันตรายไว้ด้านหลังไง
<laughs> อะไรที่แบบง่ายๆไว้ก่อนเนาะ
โดดร่มโดยที่ไม่ใส่ชูชีพอ่ะคุณ
เดี๋ยวกูก็ตายหรอก
ก็คุณไม่เห็นในคลิปเหรอที่ว่าโดดลงมาสักพักหนึ่งก็จะมีไอ้พวกทีมงานอ่ะที่มีร่มชูชีพอ่ะพุ่งตัวเข้าไปรับ
สักระยะหนึ่งไม่ใช่แบบไม่ใส่เลย
มันเหมือนกับวัดชีวิตไงคุณในเมื่อชีวิตคนแม่งจะสิ้นสุดอยู่แล้วอ่ะเหยียบแลมโบมิดใหม่คุณก็รู้อยู่แล้วคุณพลาดนิดเดียวคุณก็ตาย
จริงๆอยากจะให้แบบทุกคนคอมเมนต์กับทุกคนเลยที่ดูเนี่ยแบบเรื่องผมก็มีครับ1 2 3 4ประมาณนี้ครับก่อนตาย
เออ
ที่พี่พูดตรงนี้ผิดครับมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยากให้เราขยี้อนิเมะเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกได้ถ้าเราดูแล้วมัน มึงต้องโดนกูแล้วต้องขยี้เรื่องนี้มันเกินเจมีใจให้พระเอกครับเจไม่มีใจให้พระเอกครับอาเจไม่สมยอมอาเจสมยอมไอ้ทำไมคุณต้องเป็นอะไรกับอาเจนักหนาวะเนี่ยฮะ
ใช่คุณอะไรคุณไม่พูดถึงพระเอกเลยเนี่ยผมว่าต้องมาแล้วเนี่ยโดจงโดอะไรเนี่ย
มาผมว่ามาแล้วก็อย่าลืมทุกท่านที่กำลังรับชมตรงนี้ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะว่าถ้าไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดมันจะไม่เตือนไงเพราะว่าช่องเราโดน nerf อยู่ตอนนี้
มันจะไม่เตือนเลยเหรอคุณ พูดแล้วเศร้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายครับ